บรรยากาศที่โรงเจบนยอดเขาสแกกรัง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ตลอดเทศกาลถือศีลกินเจ เต็มไปด้วยชาวไทยเชื้อสายจีน และนักท่องเที่ยวจากภายในจังหวัด พื้นที่ใกล้เคียง รวมถึงกรุงเทพมหานคร พาครอบครัวขึ้นมากราบสักการะ องค์เจ้าแม่กวนอิม เจ้าพ่อกวนอู และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมอธิษฐานน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ที่ร่วมถือศีลกินเจได้ร่วมสวดมนต์ตามพิธี รวมถึงบทสวดเพิ่มเติม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล หลายคนตั้งใจถือศีลกินเจต่อ 7-10 วัน เพื่อสร้างกุศลต่อเนื่อง โดยโรงเจได้จัดอาหารเจ บริการฟรีทั้ง 3 มื้อ ให้แก่ผู้ร่วมปฏิบัติธรรมและนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวยังสามารถไหว้พระตามจุดต่างๆ บนยอดเขาสแกกรัง ทั้งรอยพระพุทธบาทจำลอง ชมวิวเมืองอุทัยธานีในมุมสูง รวมถึงถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ท่ามกลางบรรยากาศศรัทธา และความสงบงดงามของช่วงเทศกาลเจปีนี้